มื้อนี้ผมอิ๊ดบ้านนาพาเลาะ นะครับที่พามาชม แปลงเกษตรผสมผสาน นะครับของคุณพ่อ สมศักดิ์ยอดยิ่ง พื้นที่พิกัดก็อยู่ บ้านโนนชัยตำบลขมิ้น อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ โอ้ครับพี่น้อง ไปผมสิพาไปเบิ่งสวนผักเพิ่นซะก่อน อันนี้คือดอกอัญชันครับพี่น้อง เอาเก็บอยู่ใส่บ่เหี่ยวนี่ โอ้เพิ่นมุง เฮ็ดโดมเฮ็ด เต็นท์มุง กันแดด อันนี้คือแปลงผักนะครับพี่น้องโอ้ นี่ผักหลายอย่างครับผักสลัด อันนี้ผักกาด โอ้ ผมก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดได้คักอยู่ ไปพี่น้องผมพาไปพ่อ ไป หาเจ้าของเพิ่น เก็บดอกอัญชันอยู่ร่องไหนบุญ ผมก็ยินแต่เพิ่นเว้า แม่พี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆ ยินว่าสิเก็บไปส่ง นี่หม่องส่งอยู่ว่าซั่นครับดอกอัญชันมีแต่ดอกใหญ่ๆมีแต่ดอก งามๆของเพิ่น เกษตรผสมผสาน นี่แหละครับรถเพิ่นจอดอยู่ พ่อแล้วพี่น้อง ปูนเพิ่นเจ็บอยู่ อันนี้ก็มีท่อน้ำ ปลูก อีหยังบุนี่ โอ้ ครับสวัสดีครับคุณแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้เก็บดอกก็ยังก่อนนี่
ดอกอัญชันค่ะ
โอ้เก็บไปส่งใส่แม่
ส่งเอาไปตากแห้งส่งในศูนย์ใหญ่เขาพุ่นละ
เอาศูนย์ใหญ่อยู่ใส่นอน
ศูนย์ใหญ่ก็อยู่เลาะพุ่นละข้องใช้พุ่นละ
โอ้อยู่ของใช้ศูนย์ใหญ่ของใช้ภาษา โอ้ แต่กี่พื้นที่เขาเนี่ยมันเปลี่ยนพื้นที่อย่างครับนี่
มันก็เป็นพื้นที่ธรรมดาเขานี่ล่ะว่ามันที่ว่างเปล่าก็เลยปลูก
เฮ็ด โอ
ว่ามั้นราคาดี
ราคาดีปฏิอันกิโลเท่าไรแม่นี่
โลละ300กว่าตากแห้ง
โอ้ตากแห้ง300กว่า
สดก็ละประมาณ60 บาทอีกละ
สด60ว่าสั่นครับ คุณแม่บุญปองยอดยิ่งเพิ่นว่าสดนี่60กันตากแห้งโลละ300กว่า ปลูกโดนไปครับนี่
ว่ามันเบา ก็ปลูกได้ปีนึงหรอบ่
ดอกอัญชันนี่ปลูกได้ปีนึงแล้ว ป้าดพี่น้องพื้นที่ยักไรคุณแม่นี่
บ่ สองงานนี่บ่
สองงานบ่ปลูกดอกอัญชันนี่
แม่น
กันมันอายุมันยาวปานใดเฮาใส่เสาเจ็บ
ว่าเก็บตลอดเด้นี่
เจ็บตลอดโอ้
อันนี้น้ำน่ะเก็บตลอดตะกี้มันดอกน้อยอยู่แต่มันดอกใหญ่
อ๋อซุมื้อนี่
มันมีน้ำปล่อยสายน้ำหยดใส่มันดอกใหญ่สมบูรณ์
มันพอน้ำแล้วมันได้ดอกใหญ่
น้ำ
โอ้ พี่น้องเอ้ยแต่กี้มันดอกก็น้อยไปสั่นแล้วว่า บาดนี้มันพอน้ำเราเอาสายน้ำหยดใส่ นี่ครับสายน้ำหยด มันก็ได้ชุ่มชื่นมันก็ได้ดอกใหญ่ว่าสั่น คุณแม่บุญปองเพิ่นว่า กันดอกสดก็ กิโลละ60กันตากแห้งให้แล้วก็โลละ300กว่าปาด
กับตำบักหุ่งกับป่นกับแจ่วแซ่บเบิด
อ๋อกิน กับตำหงกับป่นกับแจ่วก็แซ่บ
ของสดสด
อันมุ้งกันเต้นมุ้งแสลมให้โค้งตอนนั้นเฮ็ดโดนแล้วแม่น่ะ
ไหน
นั่นแล้วนั่น
โดนแล้ว
ผมย่างไอ้เบื้องยงหัน พักกันสิได้ส่งใส่ผักกาดผัก
ผักส่งแมคโคร
โอ้เราไปส่งแมคโครครับพี่น้อง
แล้งจะตัดแล้ว
นั่นมือแรงที่ตัดไปส่งแมคโคร อ๋อบ่ได้ไปแล่นไปหาขายยากเนาะ
พอใส่แรงงาน4-5 คน
เราว่าไปส่งมีหม่องส่งมีตลาดส่งครับพี่น้อง มันก็บ่ยากแล้วเนาะ
ผักปลอดสารพิษกลางมุ้ง
นั่น ปลอดสารพิษกลางมุ้งให้พร้อมมาสั้นนะครับกันแมงกัน พวกแมงพวกไปปล่อย เสียปล่อย เพียใส่แล้วกลางมุ้งให้ยามมื้อแลงว่าซั่น มันก็สิแม่นอยู่ครับผมย่างให้เบิ่งเบิ่งหั่น เพิ่นกู้มุ้งขึ้นกลางเว้นกลางคืนเพิ่นก็กางมุ้งให้ อ้าวพี่น้องคัน สนใจนะครับแต่ได้เบิ่งสวน คุณแม่บุญปองยอดยิ่งแล้วก็อยากนำไปใช้นำไปประยุกต์นะครับ อันนี้คือดอกอัญชัน กันได้ผลผลิตแล้วก็คันขายสดกิโลละ60เราว่า
ได้เป็นดอกเป็นสีเลย
กันเอา
ดอก
ดอกแห้งตากแห้งละดอกละโลละ300กว่า อ๋อ ปีหนึ่ง แต่ละรอบก็จะได้ รอบละหลายบาทจะได้น้อยแม่เนาะ
โอ้ยกระเทียสิได้ เทียสิได้ทีละอันนี้กระโดนเติบละ
อันหมากมันนี่ที่กินกับตำบักหุ่งบ่แม่นี่
มาก็กินได้
หมากกินได้
ตากูด้วย
นะครับ โอ้ พื้นที่ สองงานนะครับเพิ่นปลูกหลายร่องนะครับแต่ละร่องก็เพิ่นก็กลาง ด่างนี่แหละครับด่างเชือกด่าง ฝังหลักให้ นะครับขึงเชือกโอ้เห็ด จังสี่มันก็เครือมันก็ขึ้นไปน้ำด่างน้ำ นี่นะเนาะ นะครับน้ำมันเป็นเชือกไนลอนนะครับเพิ่นซื้อสำเร็จมาเพิ่นก็มาผูกใส่ไม้ ผูกใส่ไม้แล้วก็ไป สวยสวยสวยพี่น้องสวย เอาผมสิพาหายางเลาะก่อนนะครับเดี๋ยวนี้แม่บุญปองเพิ่นเก็บ อันนี้ถ้าส่งลูกค้า เดี๋ยวผมพาไปลองผลก่อน อ๋อพี่น้องได้เบิ่งแล้วจากน้ำไปใส่น้ำไปประยุกต์ สวนเกษตรผสมผสานของคุณแม่บุญปองยอดยิ่งนะครับ สามารถ เฮ็ดน้ำเพิ่นก็ได้นะครับ โอ้ จังไดพี่น้อง อันเฮาเอาจังไดมาปลูกครับนี่
เอาต้นซื้อต้นเพิ่นให้ต้นมา
ต้นละจักบาทเนาะ
ต้นละ เท่าไหร่ล่ะต้นละ5 บาทหรือ6 บาทนี่บอก
โอ้ต้นละ 5-6 บาท
มันเป็นต้นของเพิ่นเลยเพิ่นเอาให้มา เลยแต่ว่าเฮาซื้อเพิ่น
อ๋อ
ซื้อเพิ่นมาปลูก
ซื้อเพิ่นมาปลูกต้นละ6 บาทเนาะ
บัดนี้เพิ่นก็มาซื้อคืน
โอ้บาทนี้เพิ่นก็มาซื้อคืนมันเป็นผลผลิตเป็นดอกเป็นหน่วยแล้วเป็น
แม่น
ได้ผลผลิตเก็บแล้วเพิ่นก็ซื้อคืน
เพิ่น ก็มาซื้อเป็นดอกตากแห้งสิคืน
โอ้ครับ
หาดย้ายเกี่ยวคุณเด้อ
โอ้พี่น้องซื้อมาต้นละ6 บาทมาปลูกซื้อน้ำเพิ่น บาทนี่มันเป็นหมากเป็นหน่วยเป็นดอกแล้วเพิ่นก็ซื้อเขาคืนครับกิโลละ300กว่า ดอกงามแต่เลยพี่น้องดอกใหญ่ ดอกกันชั้น ผมก็บ่เคยเห็นแต่แค่ดอกอัญชันก็ได้ มันเป็นดอกใหญ่ดอกงามอยู่ โอ้แต่กี้มันเปลี่ยนพื้นที่ธรรมดา นะครับ ก็เลย คิดค้นขึ้นมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานปลูกดอกอัญชันแหน่ปลูก กล้วยปลูกผัก นะครับแมลงเพิ่นก็สิเก็บผักไปส่ง แมคโครว่าซั่น นะครับเพิ่นมีหม่องส่ง บ่ได้แล่นไปหาขายยาก เราว่าซื้อมาต้นละ6 บาท มันได้ผลผลิตแล้วเพิ่นก็ซื้อเฮาคืน สวยสวยครับสวยดอกอัญชันมีแต่ดอก ใหญ่ๆมึงเนี่ยพี่น้อง เอามาตากแห้งแล้วโลนึงมันก็สิหลายเติบอยู่ดอกเนาะ กว่าสิได้โลก็ได้แต่มันเป็นราคาโลละ300มึงเนี่ยพี่น้อง ดกครับ ดอกหลายแต่ละของแต่ละรอง แต่ว่าเฮ็ดมานี่โดนเติบแล้วนะ อันนี้คือท่อน้ำนะครับเพิ่น สูบมาจากสาเพิ่น มาวางท่อแล้วก็มาวางสปริงเกอร์สายสปริงเกอร์สายน้ำหยด เข้าไปตามร่อง ของดอกอัญชันนะครับ มันน้ำมัน อุดมสมบูรณ์แล้วชุ่มชื่นแล้วมันก็ดอกใหญ่ กล้วยนะครับโอ้มีหลายอย่างหลายแนวเนาะ พี่น้อง อันนี้ร่องน้ำ ที่ขุดมาสูบมาจากสามาพักไปนี่ มีหลายอย่างหลายแนว โอ้ กล้วยเครือนี่คันแม่นมันใหญ่กัด แต่หน่วยยาวๆพี่น้อง แม่นมันใหญ่มันติพาดต้นล่มพอแล้วนี่ ทั้งนั้นเพิ่นสิปลูกอย่างบุนี่ เจ้าของแปลงแฟนเรานะครับ คุณพี่สมศักดิ์เพิ่นไถ แปลงสวนเพิ่นสิปลูกอิหยังเพิ่มเติมอีกแล้ว โอ้ ดอกว่าแม่นบางๆเลยพี่น้องดอกมันก็หนาไป มีไปซุป หม่องมันบ่บางครับพี่น้องมันสิหนาไปเลยดอกมันก็ได้มึงเนี่ย ดอกใหญ่ดอกงามดี แต่ว่าตากแห้งคันมันตากแห้งได้มันก็โลละ300กว่าเนาะ มันก็สิหลายเติบอยู่ครับทั่วมันสิแห้งก็ได้ พี่น้อง ของนี่ก็หลาย แต่ดอกใหญ่ๆ
ไปว่ามาเหรอ
เก็บบ่ไปบ่มาว่าซั่นแล้วว่า มัน หนาเติบอยู่ครับพี่น้องผมว่ามันดอกสิกระโต้งกระเตงมันบ่แมน ดอกหนาเติบ แต่ละร่องแต่ละคล้องก็ได้
ถือน้ำ
มันถือน้ำซุ่มซื่นเนี่ยมันก็ได้ดอกใหญ่มันก็ได้สมบูรณ์เนาะ นี่แหละครับสายน้ำหยด สายน้ำหยดแต่ละ คล้องละร่องก็ แต่กี้เราว่ามันดอกพอใหญ่ไปสั้น เพราะแต่มันถือน้ำแล้วก็ มันก็อุดมสมบูรณ์ดอกใหญ่ โอ้มาเบิ่งสวน คุณแม่บุญปองยอดยิ่ง เกษตรผสมผสานเพิ่น ว่าก็เห็นนี่ละได้ยินแต่เพิ่นเว้า ว่าดอกกันชั้นว่ามันสิบ่หลายปานนี้นะครับมีแต่ดอกใหญ่ๆ เอาพี่น้องนำไปใช้นำไปประยุกต์ง่ายๆนะครับต้นละ6 บาทซื้อไปปลูก เพราะมันใหญ่ขึ้นแล้วเพิ่นก็ซื้อคืน เอาคุณแม่มีหยัง ฝาก จักเล็กจักน้อยบ่
ฝากนะ
เอาคุณแม่ฝากแหน่ สามารถมาซื้อไปอยู่ไปกินได้บ่คือจังได
ได้
บ่
ซื้อไปกินได้เลยกินกับปนกับตำบักหุ่งกัน
อ๋อ
ซื้อตอนเที่ยงนี่ก็ได้กินกับตำบักหุ่ง ผู้ใดอยากมาซื้อก็มาซื้อ
กระบวนว่าได้ไปส่ง
กันว่าจะไปส่ง
เนาะ
ซื้อได้กินตลอด
แต่ว่าผักนั้นสิตัด6 ทุ่มวะจี
พักมันสิตัด5 ทุ่ม
โอ้5 ทุ่มก็สิแล่นไปส่งแม่โคเพิ่น
เป็น ตัด5 ทุ่มแล้วก็แล่นไปส่งศูนย์ใหญ่ศูนย์ใหญ่ก็เอาเขาแมคโคร
ศูนย์ใหญ่อยู่ไสคุณแม่
ศูนย์ใหญ่อยู่ของใช้ด้วยกัน
โอ้ไปส่งศูนย์ใหญ่อยู่ของใช้ก่อนจัง ก่อนเสียวเขาแม่โคว่าซั่นนะครับ คุณแม่บุญปองเพิ่นว่า เอาขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อ
จ้า
นะครับนะครับสวัสดีครับ
จ้า
เอาพี่น้องถ้าได้เบิ่งได้ชมแล้วนะครับ กดติดตามในช่องอิ๊ดบ้านนาพาเลาะในเด้อนะครับเมื่อนี้มาชมสวนของ คุณแม่บุญปองยอดยิ่ง นะครับ
ดอกงาม
พี่น้องนำไปใช้ประยุกต์กะ ซื้อเป็นต้นกับต้นละ5 บาท 6 บาทแล้วว่า กันเมื่อได้ผลผลิตแล้วเพิ่นก็ซื้อขึ้นกิโลละ300กว่าครับเพิ่นตากแห้ง เอาสำหรับ เมื่อนี้นะครับเพิ่นพี่น้องได้ติดตาม ชมของช่องของผมแล้วก็ กดไลค์กดติดตามให้ได้เด้อนะครับสำหรับ เมื่อนี้ก็ สวัสดีครับ